สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับผมบันทึกรายการนี้ทุกวันฮะเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดไม่ติดภารกิจใดๆก็จะใช้เวลาในสตูดิโออย่างนี้ในการที่บันทึกรายการนี้แล้วก็อัปโหลดไว้ใน YouTube ตอนนี้งานใน YouTube ผมมันมีสอง Channel นะครับพี่น้องก็คือ Channel ที่เป็นภาษาไทยคือ Holy Zone Online พี่น้องสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วก็ Channel อีก Channel นึงคือเป็นภาษาอังกฤษคือ Holy Zone ที วี ดูนะครับก็เป็นอีก Channel หนึ่งที่อัปโหลดอยู่ตลอดเวลาทุกวันตอนนี้ใน Channel Holy Zone ที วี นั้นผมอัปโหลดงานใหม่ๆตลอดเวลาพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างน้อยก็เป็นเหมือนกับก็เรียกว่ากูดัง <laughs> กูดังที่สามารถเก็บนะครับไฟล์ต่างๆของผมใน YouTube พี่น้องครับผมทำมาร่วมยี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้องครับมันจะมีไฟล์คำสอนคำเทศนาไฟล์เพลงนมัสการเยอะมากใน YouTube นะพี่น้องลองพิมพ์เข้าไปเสิร์ชหาดูนะครับ วันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับจากพระคำพระเจ้านะครับวันนี้สุภาษิตบทที่ยี่สิบสามข้อที่ยี่สิบหกกล่าวว่า บุตรชายของเราเอ๋ยขอใจของเจ้าให้เราเถอะ และให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของเรานะพี่น้องครับคำว่าบุตรชายเราเอ๋ยนะก็เรียกถึงเราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระองค์พี่น้องครับจริงๆก็ต้องบุตรหญิงด้วยนะครับพระคำพระเจ้า บังคับใช้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายทั้งเด็กและก็วัยชราด้วยวันนี้พระเจ้าขอใจของเราพี่น้องครับขอใจของเจ้าให้เราเถอะ พี่น้องครับจริงๆแล้วพระเจ้าสร้างเราตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า พระเจ้าจะจิบจะจับตรงไหนก็ได้เพราะร่างกายนี้เป็นของพระเจ้าอยู่แล้วแต่พระเจ้าถ่อมใจมากพี่น้องครับ พระเจ้าขอใจจากเรา เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจถ้าใจคริสเตียนพี่น้องครับอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์พระเจ้าพระองค์นำไปเพื่ออะไรครับบรรจุพระธรรมของพระองค์ไว้ในใจของเรา นึกถึงพระคัมภีร์ข้อหนึ่งจำได้ไหมครับพี่น้องข้าพระองค์ได้สะสม พระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปกับพระองค์ดังนั้นเมื่อจิตใจของเรานะครับหรือชีวิตของเรานะครับที่เล็งถึงใจที่พระเจ้าขอเพราะชีวิตเริ่มต้นจากใจเมื่อใจเราอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์พระเจ้าและใจเรามีพระคำพระเจ้าพี่น้องครับการดำเนินชีวิตของคริสเตียนทุกคนก็จะเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดหรือแม้แต่การกระทำทุกอย่างพี่น้องครับจะเป็นที่โปรดปรานเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าอย่างแน่นอนและยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับพระเจ้าสั่งว่าให้สังเกตดูทางของพระองค์ วิถีของพระเจ้าก็ถูกบันทึกไว้แล้วพี่น้องครับในพระคัมภีร์หกสิบหกเล่ม ผมมั่นใจพี่น้องครับถ้าหากคริสเตียนทุกคนสัตย์ซื่อนะครับในการอ่านพระคัมภีร์ทุกวันพี่น้องก็จะสังเกตถึงวิถีของพระเจ้า ทางของพระเจ้ามีแต่สูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงสังเกตได้ง่ายนะครับถ้าชีวิตพี่น้องแย่ลงเรื่อยๆนะพี่น้องครับทั้งในส่วนต่างๆนะครับน่าจะว่าไม่อยู่ในวิถีของพระเจ้าเมื่อเราไปอยู่ในทางพระเจ้าพระคัมภีร์บอกบันทึกชัดเจนว่ามีแต่สูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงมันวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับ ให้ใจกับพระเจ้า ถวายชีวิตให้กับพระองค์ เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ให้กับพระเจ้าด้วยพี่น้องครับไม่ใช่ถวายทรงเดชนะครับเราเป็นเหมือนเครื่องบูชาที่ถวายแด่พระเจ้าต้องมีชีวิตที่สะอาดและบริสุทธิ์และชีวิตของเราจะสะอาดด้วยตัวเองไม่ได้จะมาอาบน้ำถูสบู่อย่างดีสะอาดก็ไม่ได้ชีวิตสะอาดด้วยพระวจนะของพระเจ้า นะนึกถึงพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสกับสาวกว่าท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดและด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่านเห็นไหมด้วยถ้อยคำดังนั้นหนุนใจพี่น้องครับเมื่อพี่น้องอ่านเมื่อพี่น้องภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นหมายความว่าพี่น้องได้รับการนะชำระให้สะอาดขึ้นทุกวันทุกวัน ความคิดก็สะอาดคำพูดก็สะอาด การกระทำก็สะอาดทุกอย่างเป็นที่โปรดปรานเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับ วันนี้ข้อหนึ่งนะครับขึ้นหัวข้อว่าคิดในแง่บวก อันที่จริงคนของพระเจ้าไม่ถูกสอนให้มองทุกๆอย่างในแง่ลบ เพราะมีพระพรที่ซ่อนอยู่เสมอในแต่ละสถานการณ์ เดี๋ยวนี้พระคัมภีร์บอกว่าจงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ทุกกรณีพี่น้องครับไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตามในทุกกรณีในทุกสถานการณ์นั้นมีพระพรของพระเจ้าซ่อนอยู่เสมอในพระธรรมฟิลิปปีนะฮะบทที่หนึ่งข้อที่สิบสอง ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านทราบว่าการทั้งปวงที่อุบัติขึ้นกับข้าพเจ้านั้นได้กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐเผยแพร่นะครับอ่าแพร่ แผ่แพร่กว้างออกไปเนี่ยพี่น้องครับผมตกภาษาไทยนะครับ ข่าวประเสริฐแผ่แพร่กว้างออกไปพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าไหมครับ ถ้าหากพระคัมภีร์ข้อนี้สำเร็จในเราพี่น้องครับ ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา พี่น้องครับอาจจะเป็นความทุกข์ยากเป็นความลำบากมีการข่มเหงเกิดขึ้นก็ตามแต่กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐขยายนะครับกว้างออกไป เนี่ยงานที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้พี่น้องครับก็เป็นเหตุให้งานของพระเจ้ากว้างออกไป ผมเคยมีการถูกทดสอบทดลองหลายเรื่องพี่น้องครับเคย ขึ้นโลขึ้นศาลมาแล้วพี่น้องครับแต่สิ่งที่อุบัติขึ้นหรือเกิดขึ้นกลับทำให้มีคนมาสนใจเรื่องพระเจ้ามากขึ้นพี่น้องครับงานริโซนขยายมากขึ้นเช่นเดียวกันวันนี้ก็ขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องทุกคนครับเป็นเหตุให้ เรื่องพระเยซูคริสต์พี่น้องครับขยายไปมากขึ้น สิ่งที่พี่น้องได้มีโอกาสประกาศเป็นพยานก็ขอให้มีส่วนเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐพี่น้องครับไปมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นถ้าพี่น้องบันทึกคำพยานพี่น้องครับของพี่น้องคำพยานที่ถูกการข่มเหงก็ดีคำพยานเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ดีมีโอกาสมาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับบันทึกนะโพสต์ลงใน Facebook ใน YouTube ส่งทางไลน์ก็จะเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐ เผยแพร่ออกไปกว้างมากขึ้นนะครับดังนั้นจงตั้งสติให้ดี เมื่อมีสติแน่นอนว่าปัญญาก็จะก่อเกิดเพราะสตินำหน้านำหน้าคำว่าปัญญาสติปัญญานะฮะเราต้องมีสติก่อนเมื่อเรามีสติปัญญาก็ก่อเกิดนะหากเราเข้าใจว่าเราเองกำลังอยู่ในแผนงานของพระเจ้านี่เป็นคนที่มีปัญญาเพราะสิ่งนี้ถูกบันทึกไว้ในพระคำพระเจ้าพระเจ้าแต่ว่าเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าเห็นไหมพี่น้องผมเชื่อวันนี้ก็มีแผนงานของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของผมผมมาบันทึกรายการนี้พระคัมภีร์ข้อนี้ก็เป็นแผนงานที่มาจากพระเจ้า ซึ่งอาจจะเกินความเข้าใจหรือมีคำถามมากมายในใจใช่ครับแผนงานพระเจ้าบางครั้งเราก็รู้สึกไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพระองค์นำเราแบบนี้ ทำไมพระองค์ไม่นำแบบนั้นประมาณนั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วอย่าคิดเองเออเองสรุปเองทุกอย่างต้องเป็นไปตามนะแผนงานและพระประสงค์ของพระเจ้า แต่เราต้องไม่ลืมว่าไม่มีสักสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญถูกต้องไหมพี่น้องไม่บังเอิญที่ผมถูกเลือกและถูกเรียกคนแรกในครอบครัวไม่บังเอิญที่ผมนะได้รับการเร้าใจจากพระเจ้าไปเรียนพระคัมภีร์ไม่บังเอิญที่มีพี่น้องหลายคนได้มีส่วนในการอธิษฐานเผื่อผมจนทั้งผมจบโรงเรียนพระคัมภีร์และไม่บังเอิญที่พระเจ้าให้ของประทานผมด้านเนี่ยเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียไม่บังเอิญ การจัดรายการวันนี้ก็ไม่บังเอิญเช่นเดียวกันพี่น้องครับ เราต้องตั้งสติและตระหนักถึงในเรื่องนี้ก่อนเรื่องใดคือไม่มีสิ่งใดที่บังเอิญทุกอย่างพี่น้องครับสำหรับคริสเตียนไม่มีคำว่าฟลุกนะครับทุกอย่างอยู่ในแผนงานที่มาจากพระเจ้าจากนั้นก็ตามมาด้วยคำอธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะครับ ในเมื่อทุกอย่างอยู่ในแผนงานพระเจ้าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วแต่ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีที่เราเองได้เข้าส่วนในพระราชกิจของพระองค์พี่น้องครับอย่างนี้นะฮะผมได้เข้าส่วนในพระราชกิจพระเจ้า ตั้งแต่รับการทรงเรียกที่มาจากพระเจ้าจริงๆแล้วผมก็อยู่ในแผนงานพระเจ้าตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ตั้งแต่ที่ผมถูกถักทอในครรภ์ของคุณแม่นะครับทุกอย่างเป็นแผนงานพระเจ้านะฮะกว่าผมจะมาเป็นคริสเตียนถึงแม้ว่าผมจะเรียนโรงเรียนต่างคริสเตียนบัวนะนี่ก็เป็นโรงเรียนต่างเป็นโรงเรียนคริสเตียนแต่ผมไม่ได้เชื่อพระเจ้านะผมต้องอยู่ในแผนงานพระเจ้าไปถึงระยะหนึ่งและเวลาหนึ่งตามเหตุการณ์ที่พระเจ้ากำหนดไว้หมายพระเจ้ากำหนดนะครับโยเซฟไว้หรือพระเจ้ากำหนดแผนงานของโมเสสไว้หรือแม้แต่โยชูวาก็ตามหรือแม้แต่อาจารย์เปาโลก็ตามทุกอย่างอยู่ในแผนงานที่มาจากพระเจ้าวันนี้ก็อยากจะเป็นน้องครับเราเองต้องคิดในแง่บวกตลอดและขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีและมอบใจของเราให้กับพระเจ้ามอบชีวิตให้กับพระเจ้าขอพระเจ้าบรรจุพระธรรมพระองค์ไว้ในใจเรามากขึ้นและมากขึ้นแล้วเราเองสามารถที่จะสะท้อนความรู้ความคิดพระเจ้าออกมาเป็นคำพูดออกมาเป็นการกระทำทุกๆวันเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าอาเมนพี่น้อง กลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่ในตอนต่อไปครับแยกก่อนครับสวัสดีครับ